ดีมาหาหมอก่อน ปู่ไพวงษ์ได้หัวใจใหม่แล้ว รอหลานสาวมารับอั่งเปา เตรียมออกจากโรงพยาบาล ปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์โพสต์ภาพหลานสาวสุดเลิฟทั้งสองคน น้องปีใหม่และน้องโคโม ในชุดจีนสุดน่ารัก พร้อมแคปชั่นว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ตรุษจีนปีนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับปู่แล้วก็เพิ่งไปทำบอลลูนหัวใจมา ได้หัวใจมาใหม่แล้ว กำลังรอสองสาวน้อยมารับอั่งเปา พร้อมเผยคลิปคุณปู่กำลังอยู่ที่โรงพยาบาล หลังผ่าตัดทำบอลลูนหัวใจ โดยปู่ไพวงษ์บอกว่า ดีใจทำบอลลูนหัวใจเสร็จแล้ว เส้นเลือดตีบ2เส้น เส้นหนึ่งตีบไป 95% ดีที่มาหาหมอก่อน กำลังจะออกจากโรงพยาบาล พร้อมบอกว่าได้หัวใจกลับมาใหม่แล้ว ตอนนี้ก็ต้องระวังในการใช้ชีวิต โดยเฉพาะเรื่องการกิน ตอนแรกปอดๆ ตอนนี้โล่งแล้ว พร้อมอวยพรทุกคนในวันตรุษจีนด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ